โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปไหนมา
ตั้งแต่มือมาทำไมคะ เอ้าลูกโทรมา ทำไมอ่ะ ฮัลโหลหนู
ฮัลโหล
ครับลูก
มีอยู่ไหน
มีอยู่แลนด์ครับลูก
อยู่ไหนอ่ะ
มีอยู่แลนด์
นี่ไง
อยู่ที่แลนด์เลยครับเอ้า นี่หนูเหรอหนูถอดรองเท้าหน่อย
ครับผม
หนูถอดรองเท้าหน่อยลูก
หนูต้องปลอมตัว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนกระถิน
ใครจะกระทืบหนู
เยอะเลยแหละเขาต่อคิวกันเยอะ
โดนจริงปะเนี่ย
นะครับ
<laughs> โดนกระทืบเหรอครับ
แค่กลัวเฉยๆครับกันไว้ก่อน
อ๋อ
ตอนหนูได้ปิ้วๆก่อน
แล้วถ้าวันนี้หนูมาช้าจังเลยครับ
อืมอืมอืม หนูมาหามีแล้วหนูมาหามีแล้วรอบหนึ่ง
ไปไหนมา มาหามีรอบหนึ่งคืออะไร
นี่ไงหนูถ่ายรูปส่งมาตั้งแต่3-4 ชั่วโมงที่แล้ว
มีไปตีที่ต่างประเทศมาแล้วมีก็กลับมา
แล้วคือหนูพยายามจะไปหามีต่างประเทศนั้นแต่ว่าหนูไปไม่ได้
ที่ไหน
ที่นู่นไง
มีไปที่เลิฟนะลูก
ใช่
หนูไม่
ทำร้านเชอร์หนูเข้าไม่เป็นอ่ะ
เอาแค่โหลด launcher แล้วก็เข้าปกติเลยครับ
หนูกดเข้าแล้วครับมันไม่เข้าให้ก็เลยไปไม่ได้
ใช่เหรอ
แล้วมีจะไปยังครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวมีก็ไปแล้วมั้งมันไม่มีใครมาหามีเลย
ใครเราจะมาหา
ไม่มี
แล้วคนนั้นวันนั้นใคร
คนไหน
คนที่มีเห็นว่าสำคัญกว่าหนูไง
ไม่มี
คนที่มีเต้นอยู่กับตรงเนี้ยเขายืนอย่างนี้แล้วมีก็ยืนตรงหน้า
อ๋อ พี่คอมปะ น่าจะเป็น พี่คอมโบ
คือใครครับ
คือ
คือ
เพื่อนมี พี่มี
ใช่เลย
เป็นแบบ พี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย อันนี้แก๊งนี้ไปไหนหมดครับ
แก๊งมีนั่นสิตอนแรกก็อยู่กันเยอะนะมีมาแก๊งหายหมดละ นั่นไงมาละคุณย่าปะน่ะ
นี่มี ผมว่านะ
ใครมา
นี่ดีอะไรครับ
ไม่น่าใช่ หนูเอาอะไรให้มี
นี่ดีอะไรครับ
1285ครับ
ถ้าแพ้หัวโล้น
อะไรอ่ะไม่เอา
ถ้าแพ้หัวโล้นไม่รู้แหละ
ไม่รู้แหละ
เร็ว เล่นแล้ว อ้าว
อือ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs>
อันนี้คือออกยังอะครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วอ๋อ
เอามีไม่ได้กดตกลงโอ้มันเร็วเกินมีแพ้แน่เลย
อ่า
มันชอบให้แพ้ถ้าไม่กด confirm อ่ะ
มีเตรียมหรือยัง
ไม่นับละตามเมื่อกี้มีไม่ได้กด
ไม่รู้
confirm มานี่เอาจริงละ
มีเตรียมเลย โอ้
มา
อ่า อืม
ค้อน
นี่ไง
กรรไกรตัดค้อนทำไม
มีเตรียมหรือยัง
อะไรกรรไกรมันตัดค้อนได้ลูก
ไม่รู้แหละ
กรรไกรชนะ
หนูชนะเนี่ยมันขึ้นดาวอยู่
กรรไกรชนะลูกนี่มีชนะ
อะ เฮ้อะไร2-1อีกเป้าเดียว
มีชนะมาดิ
อีกเอ้าทำไมเอ้า
มีชนะเล่า
หนูชนะไม่ใช่หรอเมื่อกี้หนู 2-1
มีชนะ เอาใหม่มาเอาใหม่งั้นเอาใหม่
ไม่ใช่ อ่า เอาเชิญไม่ได้หนูเชิญไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เชิญซ้ำไม่ได้มีลองเชิญหนูได้ไหม1948
มันใช้
โอ้ยสมองจะระเบิด
อ้าวมันบอก เชิญผู้เล่นซ้ำไม่ได้วาย
สมองหนูจะระเบิด
หนูเป็นไรหนูมีชาไหมลูก
หนูกินนี่แหละหนูกินซูชิอะไร
กินชา
ซูชิก็ได้เหมือนกัน
มันไม่ช่วยนะซูชิต้องกินชาครับ
มันช่วยไม่ใช่หรอครับมันลดอยู่นะนิดนึง แกมีทั้งวอลไม่มีแล้วเหรอครับตอนนี้ ทำไมอยู่คนเดียว
หืม
อ๋อฮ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 อ ผมหมดไฟ โดนกระทืบ
หมอไฟทำไม ใครกระทืบหนู
โกด โกดจะกระทืบ
เขากระทืบหนูทำไมหนูไปทำอะไรเขาล่ะ
อืมไม่รู้ครับ
เอามันต้องมีเหตุผลนะทุกคนน่ะที่เขาจะกระทืบเราอ่ะเขาก็ต้องเราก็ต้องไปทำอะไรให้เขาหมั่นไส้หรือเปล่า
มีแต่แก๊ง มีแต่แก๊ง มีแต่แก๊งต่อคิว ไม่รู้ครับ แต่รอหนูได้ปืนก่อน เดี๋ยวตอบรับให้หมดเลย
หนูต้องไปทำอะไรให้เขาหมั่นไส้แน่ๆมีว่า
นี่มีอะไรจะให้มีด้วย หนูไม่ใช่คนทำ
หนูไม่ใช่คนทำแต่หนูก็ต้องรู้ว่าแก๊งหนูไปทำอะไร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูรู้แค่ว่ากฐินน่าจะเยอะ
อยู่แก๊งเราก็ต้องรู้เรื่องนะลูก ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพื่อนบอกให้ตีก็ไปตีไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกัน
ถูก นั่นแหละ
โรคจิต
เอ้า เรามีหน้าที่ช่วยเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก
<laughs>
เพื่อนเราถูกเสมอ
ไม่ได้ เพื่อนเราผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
ใครข้องใจก็เข้ามาเลย
นักเลงไปละ ผิดก็ต้องเตือนเพื่อนนะ
ผิดก็ต้องบอกว่าไม่พอใจมีอะไรก็เด้งมา
ไม่ได้
เอ้า
หัดเป็นนักเลงตั้งแต่เด็กๆนะ ฮะ
มันมีไงหญิงแกร่ง
มีไม่เคยเป็นนักเลงมีไม่เคยทำใครก่อนนอกจากมีคนมาทำ ห้ามไปรังแกคนอื่นเขาก่อน
อืม
นอกจากเราโดนนู่นโดนนี่แล้ว ก็ค่อยว่ากันแต่เราจะไม่รังแกคนอื่นก่อนนะลูก
เราก็ไม่ได้รังแกเราแค่รู้ว่าเขาสู้เราได้
นั่นแหละ ต่อให้สู้ได้ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ถ้าเขามารังแกก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะ ต่อให้เขาเป็นแก๊งใหญ่กว่าแล้วเขามารังแกก็ไม่ได้ยอมแต่เราจะไม่ทำใครก่อนแม้แต่แก๊งเล็กหรือแก๊งใหญ่
มีหนุ่มเพิ่งรู้นี่
ใช่
มันแพงไหมอ่ะอันเนี้ยครับ
ไม่น่าแพงนะมันแจกฟรี
เอ้า น่าจะญาติจะกิฟให้หนูมาแน่เลย
มันแจกฟรี
มันเท่ขนาดนี้มันแจกฟรีเนี่ยนะ
ใช่ เขาแจกฟรีทั้งเมือง
โอ้
เนี่ยมันคู่กับ
โห
skin นี้ไงหนู แจกฟรีคู่กับ skin นี้
เอ้ยขอโทษครับ โอ้ไม่ใส่แล้วของฟรี เราใส่นี่นี่หนูได้อันนี้มาด้วย
ชอบไหมหนูนี่
นี่ อุ้ยสตีต่อครับอุ้ยน่ารักมากเลย นี่หนูได้แฟชั่นนี้มาฟรี
ได้มาฟรีได้ไงใครให้
พี่โอมให้
อันนี้ชอบไหมลูกอันนี้
อันนี้ โอ้โหเฮ้ยชอบ
ชอบไหมเอาไหมเดี๋ยวมีให้
เหมือน เหมือนกระต่ายที่นู่นเลย
เอาไหม
เอาครับ นี่มีคนมาเก็บรถมีไม่เก็บสวยเหรอ
บ้า
อ้าว
เก็บสวยเขาทำไม
เขาไม่เก็บรถแลเราเลยนะ
ให้เขาเก็บไปเถอะแค่เก็บรู้เองคนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือกัน
โอเค
เราต้องหัดแบ่งปันมีน้ำใจให้ผู้อื่นนะลูก หนูกระเป๋าอะไรครับ
โอเคครับ กระเป๋า1948ครับ
อันนี้ชอบไหมลูก
ตาเมจิ อ่านว่าอะไรอะ
โสดอยู่รู้ยัง
อุ้ยชอบครับมาเลยครับ
ชอบเหรอหนูไม่โดนเหรอลูก
เดี๋ยวหนูเอง ไม่โดนแล้วครับ
ได้เหรอไม่น่าเหมาะนะมีว่า
หมอแล้วครับมีตอนเนี้ย
อันเนี้ยน่ารักไหม
น่ารัก แต่หนูว่า อย่าใส่น่าจะดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันอันใหญ่อ่ะ
อันนี้ดีกว่า
อุ้ยอันนี้แหละน่ารัก
อันนี้พอมีใส่แล้วเพื่อนก็บอกว่ารำคาญ
แต่อันนี้ของฟรีไหม อ้าว
เพื่อนบอกรำคาญลูกโป่ง
เพื่อนไม่มีหรือเปล่า
เออเพื่อนไม่มีแล้วก็มารำคาญคนอื่นเขาเนาะ
โอ้ จริง
เออ
หนูมีเงินอยู่ตอนนี้ประมาณให้อะหนูให้มีเดาดีกว่ามีเท่าไหร่
หนูมีเท่าไหร่
โอ้โหเพิ่งเห็นไหม อะหนูให้มีเดามีเท่าไหร่คิดว่าคนอย่างหนูเนี่ย
หนูมี 2M
อืม โอ้
600,000
เฮ้อ
6,000
เฮ้อ
20,000
มากกว่านั้น
30,000
มากกว่านั้น
50,000
น้อยกว่านั้น
40,000
น้อยกว่านั้น
35,000
มากกว่านั้นนิดนึงเอ้ยน้อยกว่านั้น
32,000
โอ้โหเป๊ะเลย
<laughs> มีโคตรจะเก่ง มีเพิ่งให้ไปตั้งล้านกว่า
มีรู้ไหม หนูตีบูปืนก๊อกสองทีไม่ติดครับมีหนูงอมมาก หมดไปตั้ง5 ล้านอ่ะ
ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปแล้วนะ
มีหนูขึ้นอาวุธนะครับ
หาใช้เงินประหยัดประหยัดบ้าง
อ้าว โอเค
มีเพิ่งให้ตังหนูมา
ครับ
คนอื่นเขากว่าจะได้เงินน่ะเขาต้องผ่านยาก ความลำบากแค่ไหนหนูรู้หรือเปล่า ฮะ หนูรู้ไหมกว่ามีจะได้มาแต่ละบาท2 บาทอะมีต้องทำอะไรบ้าง แล้วหนูมาใช้วันหนึ่งก็หมดแล้วอ่ะมีเพิ่งให้ไปวันหนึ่งหนูก็ใช้ไปละ ล้าน2 ล้านวันเกิดน่าจะได้มาสัก2 ล้านแหละ หนูก็ใช้วันเดียวหมดเลย
ได้มา4 ล้าน
หนูไม่คิดถึงคนที่เขาหาตังค์ล่ะลูก ว่าเขาหามายากลำบากแค่ไหน
แต่หนูก็
หนูลองไปฟาร์มหรือยังว่ามันยากไหม ฮะกว่าจะเก็บเหล็กมาได้สักแท่งหนึ่งกว่าจะไปโพอ่ะง่วงนอนมากหนูรู้เปล่า
โอเคครับอืมขอโทษ
ตู้แดงหน่อยนะครับ
ได้ค่ะพี่
ขอใช้ตู้แดงหน่อยนะ
ไม่ได้ครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ครับใช้แล้ว BBBT นะ
หา ใช้เลยครับ เขาต้องขอด้วยเหรอ
อืมแร่เราไงครับมี
แต่เราเหรอห้ามใครเหยียบแล้วปะ
ปกติ ได้
<laughs>
อ้าวทำไมอ่ะ เดี๋ยวหนูโชว์ไหมว่าเจ้าของแลนด์จริงๆทำกันยังไง
แต่เราต้องมีน้ำใจให้คนอื่น
โอเค
เข้าใจไหมลูก
ไม่
สังคมอ่ะ
no
ถึงจะเป็นสังคมที่ดีได้เรารู้จักให้เขาก่อนแล้วต่อไปเราก็จะได้กลับ ถ้าหนูไม่ให้เขาแล้วสมมุติอนาคตอะหนูไปต่างประเทศแล้วแก๊งเขาเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าหนูเนี่ย โอ้ แม่งเคยไม่ให้กูอ่ะไอ้แก๊งนี้ พอต่อไปอนาคต เขาก็ไม่ให้เราแทนที่จะได้พันธมิตรอะ หรือสร้างมิตรภาพอะกลับได้ศัตรู แล้วก็แค้นไปอีก
เราก็ตีมันเลย
แล้วก็ตีกันอีก
นั่นแหละ
แล้วก็มงมั่วบัฟก็เหนื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเป็น คนดีนะลูก
ครับนี่แหละหนูดีแล้วดีที่สุดละ
อะไรที่ดีก็ทำตามอะไรไม่ดีก็อย่าไปทำตามมาก
เช่น
ทุกอย่างแหละ ในบนโลกใบเนี่ย ถ้าหนูเจออะไรดีๆหรือผู้ใหญ่เขาทำสิ่งดีๆหนูก็ดูไว้เป็นตัวอย่าง อะไรไม่ดีหนูก็อย่าไป ทำตามนะครับ
ครับ
หนูโสดเหรอ
ได้
ฮะ คืออะไร
เอ้า
ทำไมอยู่ๆโสด
อะไร ก็นั่นแหละ
เพราะ
เพราะไม่มีใคร
หนูยังมีแฟนอยู่เลยไม่ใช่เหรอเมื่อวานก่อนน่ะ
ก็วันก่อนนะครับมีไม่ใช่วันนี้
อ้าวลูกแล้วทำไมถึงเลิกกันล่ะครับ
มีปัญหานิดหน่อยครับ
ถึงขั้นเลิกกันเลยเหรอ
ได
หนู้คุยหนูเคลียร์หรือยัง
ใช่แล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างโอเคไหมเนี่ย
โอเคครับโอเค
คืออะไรหนูผิดใช่ไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
หนูทำตัวไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูเนี่ยเด็กดีที่สุดละ
ทำดีๆนะ
ใช่เอาจริง
เขาไม่ดีหรือเราไม่ดี
ๆดีเขาดี
แปลว่าเราไม่ดีเนียนน่ะ
ใช่หนูไม่ดีเอง
เอาแล้วทำไมหนูทำตัวไม่ดีล่ะลูก
มันอาจจะ มองความดีไม่เหมือนกัน
โสดดีละโอ้ว่าทำไมป้าป้าถามหาหนูทุกวันเลย
ฮะ
ป้าเชอป้าออม ถามหาหนูทุกวันเลยคิดถึงหลาน อยากอุ้มหลานจังเลยเนี่ย มีอะไรปรึกษามีได้นะลูกเข้าใจไหมเรื่องความรักน่ะเพราะมีก็ไม่ได้เก่งเหมือนกัน
ได้ครับ มีเพียนใช่ไหม
เพราะมียังเอาตัวเองไม่รอดเอางี้มีเอาตัวเองไม่รอดจริงแต่มีคิดว่ามี
มีคำว่าอะไรอ่ะ
สอนคนอื่นได้แบบเป็นโค้ชได้แต่มีแค่เอาตัวเองไม่รอดแค่นั้นเอง
อ่า
แต่มีคิดว่า
มีประสบการณ์เยอะไหมครับ
ก็พอตัว ถ้าเรื่องความรักนะ
โอ้โห
มีก็คิดว่ามีน่าจะมีประสบการณ์อยู่ ถ้ากับเรื่องความรัก
เต็มร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มีแค่90อีก10คือไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือพอตัวเหรอครับ
ใช่90 เลยนะ
เต็มตัวหรือเปล่าครับมี
99อะ
โอ้โห
99% นะเหลือ 1% ที่ไม่ค่อยรู้
ผมว่านี้น่าเรียกว่าเต็มตัวนะไม่ใช่ พอตัวละ
นั่นแหละ มีอาจจะมีประสบการณ์เต็มตัวก็ได้มา ว่ามีรู้ทุกอย่าง มีผ่านมาเยอะ
อืมเจ็บเยอะไหม
ทั้งความรักที่ดีแล้วก็ไม่ดี เจ็บก็เยอะ ทำคนอื่นเจ็บก็เยอะ
โอ้โห แล้วมีจะแนะนำให้หนูทำคนอื่นเจ็บใช่ไหม
ไม่อะ
อ้าว
ไม่ได้แนะนำให้คนอื่นเจ็บแต่บางทีที่เราทำเขาเจ็บเราก็มีเหตุผลของเราทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดบางคนอะรักกันก็จริงอะแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้สุดท้ายก็
ถูก
รักกันไม่ได้อยู่ดีปะ
ใช่ครับนั่นแหละ
ทุกๆอย่างอะมันก็มีเหตุผลของมัน ไม่ต้องใจ กว่าจะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆเลย
แล้วมีล่ะตอนนี้เป็นไง
มีเหรอ ก็เรื่อยๆมีก็มีแบบนั้นแหละลูกแบบ
มีหนุ่มๆหรือยัง
คุ
แบบ
ย คุยอะไรเงี้ยคุยแบบว่าไม่มีใครที่แบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ๋อแปลว่ามีคุยหลายคนเหรอ
แต่ว่าก็มีคนคุยอยู่หลายคนใช่ครับ
โอ้โห
มีก็คุยไปด้วยครับตอนนี้ว่ามีจริงจังกับใครไม่ได้จริงๆหนู
นายมีพาหนูไปหามั่งเร็ว
มียังเหมือนยังไม่เจอใครที่แบบว่า มัน มีจะหยุดอยู่ตรงนี้อะ แบบปักหลักอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยยังไม่มีอะ
อืมแต่มีพาหนูไปหาบ้างทางนั้น
มันมีปัจจัยหลายอย่าง มันก็เลย ยังไม่ได้อะ
โอเค
มันยังไม่ใช่อ่ะกิฟ มีก็ไปเรื่อยของมีแหละ
นี่ไง มีพาหนูไปหาบ้างเร็วเหมือนมีเลย
ฮะ
เอาแบบเหมือนมีเลย
เอาแบบมันมีคืออะไร
แบบหลายๆคน
ฮะ หนูจะเป็นจริงๆเหรอลูก
ใช่ ตามรอยแม่
แน่ใจนะ หนูแน่ใจนะลูก
ใช่
หนูจะเหี้ยเหมือนแม่เหรอคะ
อะ อย่างนั้นไม่เรียกเฮียครับ
หนูตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ใช่
มันก็ไม่ได้คนเที่ยหรอกลูก เราแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง
ถูก ถ้ายังไม่ดีพอก็รวมๆกันถึงจะดี
ถูก เราต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใช่
ได้เลย
หนูจะหาจริงอ่ะลูก
ฮะ ให้มีพาไปหาไงครับ
โอ้สาวที่นี่เหรอ สาวที่นี่
ที่ไหนก็ได้ครับเดี๋ยวหนูก่อหลังมีไปเลย
ไม่ค่อยอยากให้หนู ว้า มา เพื่อนมีก็ไม่น่ามีใครที่แบบว่า ดีดี เหมาะกับหนูบ้างนะ
ใช่
แป๊บนึงมีนึกก่อน